เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Black Clover กันด้วยนะครับผมใน part นี้นะครับผมมีเคล็ดไม่ลับปลดดาวตัวละคร part ที่ สอง มาแนะนำเพื่อนๆนะครับในส่วนของ part ที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นการทำ quest ต่างๆในตัวเกมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนอัพดาวให้เราแต่ใน part นี้ครับมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามในส่วนระบบนี้และในส่วนนี้ครับเราสามารถอัพดาวตัวละครตามที่เราต้องการได้เลยแต่ตัวละครที่เราจะสามารถอัพดาวได้นั้นจะเป็นตัวละครประเภทในตู้ถาวรเท่านั้นนะครับจะมีวิธีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าการหาชิ้นส่วนในการอัพดาวตัวละครแบบสายฟรีเนี่ยเราสามารถหาได้จากจุดไหนกันบ้างในส่วนของ part ที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นการทำพวกภารกิจของตัวพบพานนะครับหรือว่ากุญแจพบพานนั่นเองก็จะมีดาวอย่างนี้ให้ซึ่งใน part นี้มันจะไม่ใช่ชิ้นส่วนแบบนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนประจำตัวละครตัวนั้นๆไปเลยแต่ตัวละครตัวเหล่านั้นครับจะเป็นตัวประเภทเหล่าของตัวละครในตู้ถาวรเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันจะมีหีบในการเลือกได้รับเลยนะครับนั่นก็คือการที่เพื่อนๆนะครับเคลียร์บทที่ห้า หนึ่งถึงห้า เนี่ยทั้งหมดพอเราเคลียร์ทั้งหมดเสร็จครับมันจะอยู่ในส่วนของบันทึกการผจญภัยในส่วนของบันทึกการผจญภัยนะครับมันจะมีของรางวัลที่มีชื่อว่าชื่อเสียงในโลกซึ่งภารกิจของชื่อเสียงในโลกครับมันจะมีระดับขั้นจนถึงเลเวลที่ห้าใช่ไหมครับเมื่อเพื่อนทำทุกอย่างตามนี้ครับมันจะมี อี พี ขึ้นมา ยิ่งเราทำไปเรื่อยๆครับมันก็จะเต็มหลอดอ่ะพอเต็มหลอดก็จะเป็นขั้นสองขั้นสามแล้วก็ขั้นสี่และทุกคนสังเกตไหมครับว่าพอเราถึงขั้นสี่ครับเราจะได้หีบเลือกชิ้นส่วนจอมเวทระดับ เอส อาร์ ซึ่งในหีบนี้นะครับมันจะมีตัวละครในตู้ถาวรเท่านั้นนะครับแล้วก็ในอนาคตไม่แน่ใจว่าอาจจะมีตัวเหล่าพวกลิสแล้วก็ไลอาเข้ามาเพราะว่าตัวละครเหล่านั้นนะครับหลังจากที่หมดในตู้ rate up แล้วเขาจะถูกนำเข้ามาในส่วนของตู้ถาวรและเพื่อนๆนะครับทำภารกิจเหล่านี้รอไปก่อนได้นะครับแล้วก็มีหีบนี้ไว้และเวลาตัวละครเหล่านั้นครับเข้าในส่วนของตู้ถาวรแล้วเราก็จะสามารถเลือกชิ้นส่วนอัพดาวของตัวละครเหล่านั้นได้เหมือนกันนะครับทำให้เราสามารถคิดได้เลยว่าไอเศษอัพดาวแบบหลายๆตัวนะครับเราเอาไว้ลงกับพวกตัว season หรือแม้กระทั่งตัว limited เช่นจูเลียสก็ได้ส่วนพวกลิสกับไลอาร์ถ้าใครอยากอัพดาวครับภารกิจพวกนี้มีให้เราทำแน่นอนและเราก็จะได้มาทั้งหมดห้ากล่องนะครับถ้าเพื่อนเคลียร์แต่ละบทครบนั่นเองซึ่งบอกเลยครับก็มีหลายๆตัวเนาะในกลุ่มนี้นะครับอันนี้ก็ใกล้ถึงซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้และสืบเนื่องต่อมาครับหลายๆคนก็จะสงสัยอีกทีว่าเอ้ยพี่แล้วเราจะสามารถเก็บเลเวลยังไงให้เลเวลตรงนี้มันเร็วพอที่เราจะสามารถได้รับกล่องเลือกชิ้นส่วนระดับ เอส อาร์ นะครับในส่วนนี้ครับมันก็จะมีส่วนของภารกิจชื่อเสียงนะครับภารกิจชื่อเสียงพวกนี้มันก็จะมีบอกจำนวนแต่เท่าที่ผมจะใช้ในการฟาร์มนะ หลักๆเลยนะครับมันจะมีตรงนี้ครับนั่นก็คือคำขอของชาวเมืองคำของชาวเมืองนะครับเป็นภารกิจรองที่ใช้ระยะเวลาการทำระดับหนึ่งเลยและการทำภารกิจของชาวเมืองนะครับสิ่งที่เราจะสามารถได้รับกลับมานั่นก็คือเพชรแล้วก็ทองนอกจากเพชรแล้วก็ทองที่เราจะได้รับมาแล้วครับคุณยังได้รับค่าชื่อเสียงของชาวเมืองด้วยซึ่งในส่วนนี้ครับมันได้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับระยะเวลาถ้าใครมีระยะเวลาในการเล่นนะครับหรือว่าการเดิน quest นะครับก็กดไปที่ชาวเมืองได้เลยตัวละครของเรานะครับก็จะทำการเดินไปที่เมืองของเราจากนั้นก็จะไปทำการรับ quest กับชาวเมืองสามารถไล่ทำ quest ในส่วนนี้ได้เลยนะครับผม quest จะง่ายมากๆสำหรับใครที่แบบมีเวลาอยู่หน้าจอแล้วก็จะได้รับเพชรมาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มทำในส่วนนี้มาสักพักแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมเคลียร์ให้หมดนะภารกิจค่อนข้างง่ายและในส่วนนี้เป็นผลดีกับตัวละครเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นเราก็จะสามารถปลดระดับขั้นไปได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการวิ่งไปรับ quest ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า quest มันง่ายจริงๆอ่าวิ่งไปนะครับเออแล้วก็ที่สำคัญครับเวลาเราสำรวจแต่ละส่วนของในเมืองครับมันจะมีการเตะกล่องนู่นนี่นั่นเนี่ยในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถไปเตะกล่องแล้วก็จะได้รับทองได้รับเพชรได้จิ๊กซอว์แล้วก็ได้รับแต้มชื่อเสียงกันด้วยนะครับนี่เมื่อผมรับ quest มาแล้วครับก็จะเป็นการผ่านปกติศูนย์นะเขตศูนย์กลางสามนะครับกดเริ่มภารกิจเริ่ม quest ไปได้เลยแล้วก็กดไปได้เลยตัวละครเราก็จะวิ่งไปใน map ข้างนอกนะครับแล้วก็จะไปลงใน dungeon พวกนี้ตอนนี้เราก็รอตัวละครเราวิ่งไปก่อนแน่ quest ค่อนข้างง่ายครับเพราะทุกอย่างมันจะเป็นการ auto เดิน quest ให้เราเลยสำหรับใครที่มีเวลานะครับก็สามารถทำ quest ในส่วนนี้ไปได้ตัวละครเราก็จะวิ่งไปในเมืองตรงนี้นี่นี่ตรงนี้พอมาปุ๊บนะครับเลื่อนไปที่อันแรกปุ๊บเห็นไหมมันจะมี quest บอกนะครับอันนี้ก็คือเขตศูนย์กลางสามแบบปกตินะครับชื่อ quest เนาะเราก็มาลงด่านเนี้ยสักรอบหนึ่งถ้าใครมีตั๋ว skip ครับคุณก็ skip ไปได้เลย skip ปุ๊บเห็นไหมคุณได้ปริมาณทองเพิ่มขึ้นเพราะว่าผมใช้ทองตรงนี้ใช่ปะแล้ว quest คุณก็ผ่านแล้วนี่พอผ่านแล้วครับคุณก็กลับไปส่ง quest ที่ชาวเมืองเหมือนเดิมแล้วคุณก็จะได้รับเพชรมาประมาณยี่สิบเพชรแล้วก็ได้รับค่าชื่อเสียงมานะครับอันนี้ในส่วนของใครที่มีเวลาในการเล่นนะครับส่วนใครที่แบบอ่าไม่อยากเดิน quest ชาวเมืองเลยอยากได้เร็วๆทำยังไงวิธีเร็วครับก็คือคุณก็ไปที่จุดนี้เหมือนเดิมครับ เวลาคุณผ่านด่านไปสูงๆเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยมันจะมีค่าหัวใจใช่ไหมครับคุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาคุณฟาร์มค่าหัวใจเนี่ยมันจะได้แต้มตรงนี้มาด้วยเนี่ยเวลาเราฟาร์มค่าหัวใจใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาระดับที่ผมสามารถ auto ได้ก่อนอ่ะอันนี้ละกันเนี่ยเวลาผมสมมุติผมฟาร์มฟาร์มไปเวลาเราทำตรงนี้ครับเราจะได้รับค่าหัวใจในการสำรวจพื้นที่ไปด้วยเมื่อเราได้รับค่าหัวใจสำรวจพื้นที่ครับมันจะช่วยเพิ่ม อี พี ตรงส่วนนี้ขึ้นมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะสามารถได้รับไปนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็จะกระชับเวลาในการฟาร์มของเราในได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะทุกคนถมในส่วนนี้เยอะพอสมควรและสิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนั่นคือเวลาค่าชื่อเสียงของเพื่อนๆเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ครับเมื่อเต็มแล้วนะครับคุณต้องทำการกดรับก่อนนะหรือว่ากด next ถ้าคุณไม่กดครับเวลามันเต็มมันก็จะล้นนะแล้วมันล้นมันไม่ได้คิดให้คุณเพิ่มนะเว้ยมันก็จะค้างอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับคุณก็จะต้อง ทำการกดรับให้เรียบร้อยนะครับผมคุณก็จะสามารถได้รับค่าชื่อเสียงไป อันนี้ก็จะเป็นการปลดระดับขั้นนั่นเอง นอกจากนี้ครับมันก็จะมีในส่วนของการวิ่งสำรวจในเมือง ที่จะเป็นสัญลักษณ์รูปมือแบบนี้นะครับเห็นรูปมือผมไหมอันนี้การหรือว่าสิทธิ์สำรวจคงเหลือในเมืองนี้อยู่อีกเก้าครั้งครับคุณก็ทำการวิ่งไปปุ๊บเจอมือสีเขียวนี่กดสำรวจไปได้เลย เมื่อเพื่อนกดสำรวจครับเห็นไหมก็จะได้แต้มตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนว่าแต้มพวกนี้เหมือนมันจะมีจำกัดหรือเปล่าเพราะว่าบางภารกิจแต่ละเมืองเนี่ยผมก็ไม่ได้แต้มนี้เพิ่มและอาจจะเป็นการจำกัดต่อสัปดาห์ แต่ในส่วนนี้ครับก็อย่าลืมมาทำภารกิจไว้นะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถได้รับแต้มสำรวจไปนะครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีด้วยเนาะแล้วก็เป็นแต้มที่เราสามารถมาแลกกล่องได้นะครับเพราะอันนี้ผมก็ดันมาจนถึงเลเวลสามแล้วพอต่อไปเลเวลสี่มันจะใช้ อี พี อยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะครับคุณก็จะได้รับเนี่ยมากล่องหนึ่งไม่จำเป็นต้องดันถึงเลเวลห้าก็ได้ครับเลเวลห้าก็จะได้เป็นห้าร้อยเพชรนะครับก็เอาให้ถึงสักเลเวลสี่ได้หนึ่งกล่องแล้วใช่ไหมครับก็ไปเมืองสองเมืองสามเมืองสี่เมืองห้าตามลำดับไปและนอกจากนี้เวลาคุณทำภารกิจพวกนี้คุณยังจะสามารถปลดล็อกร้านค้าได้นะเว้ยนั่นคือร้านค้าภูมิภาคที่สามารถเอาไอเหรียญเนี่ยไอเหรียญร้านค้าภูมิภาคเนี่ยครับคุณมาแลกกล่องอัพค่าความสัมพันธ์กับตัวละครเฉพาะได้เหมือนกันเพราะว่าในเมืองเนี้ยผมสามารถแลกกล่อง Attacker นะครับถ้าผมจะปั้นตัวละคร Attacker เพิ่มผมก็สามารถมาแลกจุดนี้แล้วก็สามารถเอาไปให้ตัวละคร Attacker ของเราได้และมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถปลดระดับได้ค่อนข้างเร็วมากๆเพราะตอนนี้ตัวละคร Attacker ที่จะเข้าในวันที่สิบเก้าเนี่ยนั่นก็คือตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเลยนี่หลายๆอย่างในเกมเนี่ยมันยังมีระบบที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับในส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมมองว่าค่อนข้างดีสำหรับผู้เล่นนะครับผมก็มาที่ร้านค้าภูมิภาคเห็นไหมก็จะมีกล่องให้เราแลกเป็นหนึ่งชิ้นต่อสัปดาห์นะคุณก็แลกไปได้เลยอันนี้เป็น Defender ข้างล่างก็จะเป็น Attacker ครับผมก็ไปฟาร์มเพิ่มไปสักหน่อยแล้วก็มาแลกไปได้นะครับเห็นไหมโอ้โหได้ทั้งสองกล่องเพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปแลกไว้ได้นะแค่นี้เองคุณก็สามารถหาเศษอัพดาวตัวละครให้ได้ง่ายๆไม่ยากนะครับที่เหลือก็อาจจะรอในส่วนของร้านค้าก็ได้ครับเพราะว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยมันจะมีการ rerun กลับมาเนี่ยของชิ้นส่วนจอมเวทนะครับจะเป็น random ตรงนี้แต่คุณจะต้องใช้ Black Clover สีทองในการแลกซึ่งในส่วนนี้มันอาจจะดูยากเกินไปเนาะแต่ถ้าแลกมาก็ดีนะครับถ้าเป็นตัวละครที่เราต้องการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะแลกชิ้นส่วนตัวละครนะครับคุณจะต้องมีตัวละครก่อนเป็นอันดับแรกเพราะถ้าคุณแลกชิ้นส่วนมาก่อนโดยที่คุณไม่มีตัวละครต่อให้คุณแลกชิ้นส่วนมาแล้วมันก็ไม่สามารถได้รับตัวละครตัวนั้นมานะครับมันก็จะแยกส่วนกันไปเลยถ้าจะให้ดีควรมีตัวละครตัวนั้นเป็นอันดับแรกก่อนจึงชิ้นส่วนการอัพดาวเนี่ยมันหาตามหลังได้แน่นอน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมไม่แน่ใจว่าในเซิร์ฟของ Garena เซิร์ฟไทยเนี่ยในอนาคตมันจะอิง patch ตาม Japan ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะในส่วนของเซิร์ฟ Japan เนี่ยเวลาเราเพิ่มค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับสำหรับใครที่เล่นในเซิร์ฟ Japan มาก่อนเนาะพวกค่าความสัมพันธ์ของตัวละครเวลาเราอัพอ่ะมัน ถ้าในเซิร์ฟปกตินะครับมันก็จะเป็นการปลดระดับใช่ไหมเป็นแบบเออได้ชิ้นส่วนตรงนี้เป็นไปแล้วก็ปลดระดับ ยู อาร์ แอล อาร์ อะไรประมาณนี้แต่ในส่วนของเซิร์ฟ Japan นะครับไอชิ้นส่วนพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนประจำตัวของตัวละครไปเลยแล้วเราจะสามารถอัพดาวตัวละครได้ค่อนข้างง่ายในอนาคตอาจจะผ่านไปสัก สี่ถึงห้า เดือนในเซิร์ฟ Garena อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเครือ Garena เดียวกันแต่แค่ของเราเนี่ยจะอิง patch จากแคนาดาเป็นหลักถ้าแคนาดาทำเซิร์ฟเราก็น่าจะทำตามแน่นอนผมคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคล็ดไม่ลับปลดดาวตัวละครฟรีสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถไปทำในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีการจำกัดในแต่ละสัปดาห์ถ้าทำในส่วนนี้ไว้ทุกๆสัปดาห์ครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถปลดดาวตัวละครได้ง่ายๆแล้วก็เศษอัพดาวตัวละครเนี่ยเราสามารถเอาไปอัพให้กับตัวละครอื่นๆในอนาคตได้เหมือนกันสำหรับ part นี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ